สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์ วิถีพึ่งตนเองครับผม ในแปลงฝรั่งเช่นเคย เบื่อกันไหมอ่ะพี่ๆ เบื่อกันไหม เจอหน้าต้อมทีไรก็เจอฝรั่งทุกทีนะ ก็ ปลูกฝรั่งกันเนาะ <laughs> ก็ชอบฝรั่งอะเนาะจะให้ถ่ายอะไรเนาะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับ ก็แวะมาตอบคำถาม เช่นเคย ก็มีคำถามส่งเข้ามาจากพี่ๆเรื่อยๆนะ บางท่านก็มือใหม่ มากๆเลย บางเรื่องก็เคยพูดไปแล้ว แต่ก็ วันนี้เดี๋ยวมาย้ำกันอีกทีหนึ่งมีพี่ท่านหนึ่งถามว่าฝรั่งเนี่ยเราสามารถกำหนดวัน ให้มันสุกเพื่อพร้อมจะเก็บได้ไหม เหมือนบังคับเขาอะออกนอกฤดูอะ ทำยังไงเดี๋ยววันนี้ต้อมเล่าให้ฟังเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร อากาศดีจังเลย พระอาทิตย์ตก ยามเย็น ที่สวนฝรั่งข้างบ้านเนาะ ก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ ฝรั่งเนี่ยสามารถกำหนดวันสุกได้เลยนะกำหนดวันจะตัดได้เลยสมมติว่าเราอยากให้มันออกช่วงตรุษจีน เพื่อช่วงนั้นอ่ะผลไม้มันราคาดีก็นับย้อนหลังไป120วัน หลังจากที่ตัดแต่งไปแล้ว2 เดือนหรือประมาณ60วันเราจะได้ห่อ ก็คือเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูในแปลงดีกว่า สักครู่นะครับ นี่บรรยากาศ ดีจริงๆ สวยงามเนี่ยเนาะอย่างฝรั่งเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าแต่งยังไม่ได้แต่งทรงพุ่มเลยนะ แล้วยังไม่เคยติดดอกหรือติดก็ปะไปเราไม่ได้ไว้ดอกนะ เราจะบังคับให้เขาออกตรุษจีนเชงเม้งสารทจีนสงกรานต์ได้หมดนับจากวัน อย่างสมมติว่าเราจะให้ออก13 เมษาช่วงสงกรานต์เราก็นับย้อนหลังไป120วัน ก็คือ ช่วงมันจะมี2 step step แรกก็คือตัด เพื่อเอาช่อก่อน ก่อนหน้าที่เราจะเอาช่อเราก็บำรุงเพื่อเปิดตาดอกด้วยปุ๋ย8 24 24 หรือ13 13 21 สลับกัน ถ้าใครทำ สายอินทรีย์ก็ ให้เปลี่ยนจาก มูลวัวมาเป็นมูลไก่หรือนกกระทาหรือเคียงขาวเนาะสัก2 ครั้ง ครั้งหนึ่งห่างกัน15 วันก็เท่ากับว่า1 เดือนก่อนที่เราจะตัดแต่งเนี่ยให้ใส่ปุ๋ยรอไปก่อน รอบหนึ่ง พอใส่ปุ๋ย2 รอบสิ15 วันครั้ง พอใส่ปุ๋ย2 รอบมันก็จะ1 เดือนพอดีหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเพื่อเปลี่ยนจากสูตรที่เน้นไนโตรเจนมาเป็นฝั่งที่เราจะเริ่มทำผลอย่าง8 24 24 หรือ13 13 21 หรือเปลี่ยนจากขี้วัวขี้หมู ขี้ควายมาเป็นสัตว์ปีกนะพวกขี้ไก่ขี้นกกระทาหรือขี้ค้างคาวก็ใส่ไป2 ครั้งเสร็จแล้วค่อยเริ่มตัดแต่ง อันนี้เพื่อสะสมอาหารก่อนทีนี้เราจะได้ผลผลิตที่ดีขึ้น พอตัดแต่งไปแล้วเนาะตัดแต่งไป2 เดือนเราจะได้ยอดใหม่พร้อมกับติดผลมาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะเริ่มบาน2 เดือนนะนับไปเลยประมาณ60 วัน60 วัน75 วันอ่ะเดี๋ยวเดินให้ดูต้นอื่น เราก็จะได้ เป็นผล พร้อมที่จะห่อว่านี่ไม่ได้เด็ดเนี่ย อันนี้เลย มองไม่เห็น มาแอบอยู่นี่ นี่อันนี้ ถ้า2 เดือนเนี่ยเขาจะเริ่มดอกเขาจะเริ่มโรยอย่างเงี้ย แต่ยังไม่ติดไม่ยังไม่เป็นผลดีนะนี่ยังไม่ถึง2 เดือนดิ เกือบ2 เดือนเดี๋ยวพอเขาเริ่มเป็นผลแล้วหลังจากห่อ พอได้ห่ออันนี้ออกมาเป็นผลแบบเมื่อกี้แล้วนะเมื่อกี้ลูกใหญ่ไปหน่อยก็เลยไม่ได้ให้ดู อย่างนี้ เนี่ย2 เดือนกว่าๆเราจะได้ผลฝรั่งแบบนี้ เห็นไหม เราก็เริ่มห่อพอห่อไปถ้าเป็นไส้แดงอีกประมาณ2 เดือน2 เดือนครึ่งไส้ขาวอีก45 วันเดือนครึ่งหรือ2 เดือนไส้ขาวจะสุกเร็วกว่า จะแก่เร็วกว่าเนาะแบบนี้ ก็ถ้าไส้แดงก็ประมาณ60 วันถึง75 วันแต่ถ้าช่วงหน้าร้อน เราจะให้ออกช่วงเมษามันก็จะกระเถิบมาอยู่ที่ประมาณ60 วันพอดี 55 ถึง 60 วันเพราะช่วงหน้าร้อนผลไม้จะแก่ไว สุกไว ก็ตีคร่าวๆนะนับให้ออกช่วงที่ ถูกจังหวะในราคาผลผลิตที่แพงก็ประมาณ120 วัน หลังจากที่เราตัดแต่งไปเลยแต่ทุกครั้งก่อนตัดแต่งเราก็ต้องเตรียมต้นเขาก่อนโดยการบำรุง จากเราเคยบำรุงต้นเนี่ยช่วงนี้ต้องบำรุงต้นใช่ไหม ดูยอด ช่วงบำรุงต้นเนี่ยก็จะใส่ขี้วัวขี้หมูขี้วัวขี้อะไรก็ได้ที่มันเน้นไนโตรเจนเน้นสร้างลำต้นเน้นสร้างใบแต่พอเราจะทำผลผลิตเราต้องโยกจากสูตรที่มีไนโตรเจนสูงมาเป็นสูตรที่มี2ตัวท้ายสูงฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมไอ้ฟอสฟอรัสเนี่ยไม่ต้องเยอะ จริงๆอ่ะ ปุ๋ยที่เหมาะสมกับฝรั่งจริงๆมันคือ25 25ในช่วงทำผล แต่มันค่อนข้างหายากนะอันนี้คือสำหรับไม้ผลเลยตัวฟอสฟอรัสตัวกลางเนี่ย ไม่ได้ใช้เยอะเพราะฟอสฟอรัสมันมีอยู่ในดินอยู่แล้ว ดูต้นนี้งามงามนี่เริ่มไล่คำแล้วนะ ก็ปรับเป็น2ตัวท้ายสูงเป็น8 24 24หรือ13 13 21สัก2ครั้งเนาะสัปดาห์ละ2สัปดาห์ครั้งหรือ15วันครั้งใส่2ครั้งแล้วค่อยเริ่มตัดแต่ง พอตัดแต่งเสร็จปุ๊บติดดอกเราก็ใส่สูตรนั้นนะสลับกันไป13 13 21กับ8 24 24อาทิตย์เว้นเขาเรียกว่าไงสลับกันอาทิตย์หนึ่งใส่8 24 24อาทิตย์หน้าใส่13 13 21จะทำให้ฝรั่งมีผลที่สวยงามแล้วก็ได้น้ำหนักแล้วก็รสชาติดีเพราะเป็นการเร่งแป้ง ทำให้ผลใหญ่เนาะส่วน ถ้าใครยังไม่หวานอีกนะต้องแนะนำให้ฉีดพ่นทางใบ ที่ ปุ๋ยหวานก็จะเป็น0050อันนี้ได้ความแดงของสี พวกฝรั่งไส้แดงด้วยเพราะว่าเป็นกำมะถันเนาะ แล้วก็0060ก็ใส่ได้แต่อย่าใส่เยอะนะใส่เยอะเกินขมเหมือนกันมีผลต่อรสชาติทำให้มันเพี้ยน เนี่ยเนาะ ก็แค่นี้เองพอหลังจากเก็บผลผลิตเสร็จเราก็วนกลับมาเดี๋ยวคลิปหน้าต้อมจะมาเล่าวิธีการทำให้ฝรั่งมีขายตลอดทั้งปี ให้ฟังอีกทีอันนี้คือกำหนดวันเพื่อใช้ให้ออกในช่วงที่ผลไม้ราคาแพงอ่ะฝรั่งสามารถทำได้ กำหนดวันเป๊ะๆให้ออกยังได้เลยนะ แต่แค่เราต้องเข้าใจเรื่องสภาพอากาศเพิ่มขึ้นช่วงหน้าร้อนระยะเวลาการเก็บเกี่ยวมันจะสั้นลงมาอีกช่วงหน้าหนาวผลจะสุกช้า ก็ต้องดูว่าช่วงที่เราไว้ผลเนี่ยมันเป็นช่วงสภาพอากาศแบบไหนแต่ส่วนหน้าฝนนะต้องไม่แนะนำให้ไว้ผล หน้าฝนเป็นการให้ต้นเขาพักดีกว่าเพราะว่าผลไม้จะรสชาติจะไม่ค่อยดีคือจะจืดแต่ก็สามารถทำได้โดยการใส่ปุ๋ยทางใบ เนาะอันนี้ก็สรุปให้ฟังคร่าวๆสั้นๆแล้วก็ยามเย็นเราก็พาเดินดูแปลงแล้วก็มีพี่ๆคำถามเนี้ย ถามบ่อยมากเลยมันบังคับยังไงมันอะไรยังไง มันให้ออกช่วงไหนกี่วันถึงจะสุกกี่วันถึงจะเก็บเกี่ยวตัดแต่งอะไรยังไงเป็นคำถามที่ เหมือนจะเล็กๆน้อยๆสำหรับพี่ๆที่ปลูกฝรั่งเป็นอยู่แล้วอะแต่สำหรับมือใหม่อะมันเป็นอะไรที่ เดี๋ยวต้อมพยายามเล่าซ้ำเล่าซ้ำไปเรื่อยๆแล้วกันถ้าพี่ๆคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถ ส่งคำถามมาก็ได้นะเบอร์โทรต้อมก็ 0642209000 หรือ add ไลน์มาก็ได้ขออนุญาตเปลี่ยนไลน์นะครับไลน์ส่วนตัวตอนนี้ เพื่อนเต็ม 5,000 คนไปแล้วต้อง add มาที่ LINE Official เนาะ @p.tom มีแอดนำหน้านะ @p Poland .tom T Thailand O Orange M Man @p. ต้อมนั่นแหละ เนี่ยเนาะ add มาได้เนาะแล้วพี่ๆจะฝากคำถามทิ้งไว้ต้อมขออนุญาตขอรูป สัก3รูปเนาะ รูปชัดๆให้เห็นบริเวณที่เกิดปัญหาเลยถ่ายมาแบบเนี้ยซูมๆแบบเนี้ย ให้เห็นบริเวณที่เกิดปัญหาแล้วก็ถอยออกมานิดนึงให้เห็นทั้งต้น ให้เห็นทั้งต้นนี่เลยนะ แล้วก็ถอยออกมาอีกนิดนึงให้เห็นสภาพแวดล้อมทั้งแปลงกว้างๆแบบนี้ จะทำให้เราช่วยแก้ปัญหาได้ถูกจุดแล้วก็ สามารถหยุดโรคได้ชัดเจนมากกว่าถ้าพี่พิมพ์มาเฉยๆว่าใบมันเหลืองใบมันร่วงใบมันจุดเนี่ยต้อมนึกภาพไม่ออกแล้วก็สาเหตุของโรคและแมลงอะไรพวกนี้นะ ลักษณะทางอาการถ้าไม่เห็นด้วยรูปมันค่อนข้างใกล้เคียงกันถ้ามีรูปยืนยันเงี้ยเราสามารถตอบได้ชัดเจนแล้วก็รักษาได้ถูกจุดมากกว่า โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแวะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆเผื่อพี่ๆท่านใดกำลังเจอปัญหาเรื่องเอ๊ะห่อกี่วันถึงจะเก็บได้ เราเพิ่งทำฝรั่งชุดแรกเราอยากกำหนดให้เขาออกในช่วงที่มีราคาแพงทำยังไง โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ